ชินบัดดี้ไฟท์ Deck Profile
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ปอคลิปนี้ผมจะมาจัด deck profile สตาร์ดราก้อนบอลสายมังกรทรงกลมฟ้า ได้ของเสริมจากชุด S-BT04 เป็น deck สมดุลทั้งเกมบุกและป้องกัน โดยคอร์สอิลิเลเซแอสโทโลเกียถ้ามีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องซ้าย defense บวก 10,000 ถ้ามีในช่องขวาทรงกลมฟ้าบวก2 cri ถ้าสวมใส่ item พลังบวก 10,000 ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่บัดดี้ monster size 1มังกรดาราปกครองเฟลตเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามในช่องซ้าย ถ้าเรามีมังกรทรงกลมฟ้า ชาร์จ2 gauge จั่วการ์ด1ใบ เป็นใบช่วยชาร์จ gauge และเปลี่ยนมือ ต่อไป monster size 2มังกรทำนายสวรรค์ผู้ร้อนแรงคอร์สอีลิทเลเซแอสโทโลเกีย call cost จ่าย2 gauge top deck 1ใบเข้า soul มี skill Galaxy Formation F หากการ์ดนี้อยู่ในช่องกลางสั่งใช้งานความสามารถทั้งหมดดังต่อไปนี้ เทคแรกหากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องซ้าย การ์ดนี้และทรงกลมฟ้าในช่องซ้ายได้รับ defense บวก 10,000 ถ้าเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องขวา การ์ดนี้และทรงกลมฟ้าในช่องขวาได้บวก2 cri หากเราสวมใส่ item มังกรทรงกลมฟ้าอยู่ การ์ดนี้และ item ของเราได้รับ power บวก 10,000 มี Double Attack Soul Guard เป็นการ์ดที่มี stack สมดุลมาก ต่อไป monster size 2ประกายแสงแห่งราชัน คอร์สฟาเนสแอสโทโลเกีย call cost จ่าย3 gauge top deck 2ใบเข้า soul มี skill Galaxy Formation F หากบนสนามของเรามีมังกรทรงกลมฟ้า 4 ใบหรือมากกว่า การ์ดทุกใบบนสนามของเราได้รับ Power บวก 10,000 Critical บวก 1 และ Penetrate และมี skill Counter Act สามารถทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ ถ้าทิ้ง stand มังกรทรงกลมฟ้าทุกใบบนสนามของเรา ความสามารถนี้ใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn มี Double Attack Soul Guard เป็นการ์ดที่เหมาะกับเกมบุกช่วยปิดเกมอีกฝ่าย ต่อไป monster size 2การชี้นำของดวงดาราคอร์สแอสโทโลเกีย call cost จ่าย2 gauge top deck 1ใบเข้า soul ของการ์ดใบนี้ เมื่อเริ่ม Attack Phase แต่ละฝ่าย call monster มังกรทรงกลมฟ้าไซส์1ไม่เกิน 1 ใบจากช่อง drop เรา โดยไม่ต้องจ่าย call cost มี skill Galaxy F ถ้ามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ช่องกลางและช่องซ้ายของเรา และเราสวมใส่ item มังกรทรงกลมฟ้า การ์ดทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง มี Double Attack Soul Guard เป็นการ์ดช่วยฟาร์มหาของและ skill Galaxy F จะช่วยให้มังกรทรงกลมฟ้าไม่ถูกทำลายนั่นเอง ต่อไป monster size 3มังกรทำนายพิทักษ์ใจรอนแมกนา call cost นำมังกรทรงกลมฟ้าจากช่อง drop ไม่เกิน 2 ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่าย2 gauge หากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางไซส์ของการ์ดใบนี้ลดลง 3 และเมื่อการ์ดคู่แข่งทำการโจมตี หากการ์ดนี้อยู่ในช่องซ้ายหรือช่องขวาของเรา ย้ายเป้าหมายการโจมตีมาที่การ์ดใบนี้มี Move Double Attack Soul Guard Counter Attack เป็นใบลากเป้านั่นเอง มี soul guard ถึง 2 ใบ ต่อไป monster size 1มังกรยุทธทำนายคูเป้ counter call การ์ดใบนี้จากบนมือได้ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้ามีมังกรทรงกลมฟ้าบนสนาม 3 ใบหรือมากกว่า ชาร์จ1 gauge heal 1 life จั่วการ์ด1ใบ และเมื่อเริ่มต้น final phase ของแต่ละฝ่าย สามารถนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือได้ เป็นใบช่วยทำ wave เพิ่มนั่นเอง ต่อไป monster size 0มังกรดาราปกครองบิเลดี้ call cost จ่าย1 gauge ใน turn ของเราการ์ดมังกรทรงกลมฟ้าทุกใบไม่ถูก rest และไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถคู่แข่ง เทค2เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม สามารถนำ monster มังกรทรงกลมฟ้าไซส์2หรือสูงกว่าไม่เกิน1ใบจากช่อง drop กลับขึ้นมือได้ เอามาช่วยเลือก cost เก็บไว้เล่นใน turn ถัดไป ต่อไป item ธนูทิพย์ทำนายเคลุมเล็กซ์ equip cost นำมังกรทรงกลมฟ้าไม่เกิน2ใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ และจ่าย1 gauge พลังชีวิต 1 หน่วย การ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้มีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางก็ตาม เทค2 monster ทรงกลมฟ้าทั้งหมดบนสนามไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือโดยความสามารถคู่แข่ง เทค3เมื่อเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องซ้ายหรือช่องขวา การ์ดนี้ได้รับบวก1 critical มี double attack soulguard เป็น item เคลือบบอร์ด ไม่ให้ monster โดนทำลายไม่โดนยกนั่นเอง ต่อไปเวทมนต์แสงสาดส่องแห่งสวรรค์ทำนาย cast cost จ่ายพลังชีวิต 2 หน่วยนำ monster มังกรทรงกลมฟ้าที่มีคำว่า cross ในชื่อการ์ดและ item มังกรทรงกลมฟ้าอย่างละไม่เกิน 1 ใบจากกองการ์ดขึ้นมือและสับกอง เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn เป็นเวทมนต์ร่ายใบเดียว search ได้ทั้ง cross size 2และ item ขึ้นมือ ต่อไปเวทมนต์คำประกาศเคลื่อนชะตาดวงดาวร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้น cast cost จ่ายพลังชีวิต 1 หน่วย ดูการ์ด4ใบบนสุดนำมังกรทรงกลมฟ้าที่เป็น monster หรือ item รวมกันไม่เกิน 2 ใบจากที่ดูขึ้นมือเราที่เหลือนำเข้าสู่ช่อง gauge เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn ต่อไปเวทมนต์คำประกาศทำนายขั้นเด็ดขาดร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้น จั่วการ์ด1ใบและจนจบ turn นี้มังกรทรงกลมฟ้าทุกใบบนสนาม ไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถคู่แข่งไม่ถูกยกขึ้นมือ และได้รับ power บวก 3,000 เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn เป็นใบเคลือบบอร์ดและบวกพลังนะครับ ต่อไปเวทมนต์คำประกาศเติมพลังยุทธทำนายร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ 2 ใบหรือมากกว่า และเราสวมใส่ item มังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้น ชาร์จ2 gauge heal 1 life จั่วการ์ด2ใบ เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn เป็นการช่วยเพิ่มทรัพยากรบนมือนะครับ ต่อไปเวทมนต์เซเลสเซียคอนโทรลสามารถใช้ได้ถ้าเรามีมังกรทรงกลมฟ้าที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น 2 หรือสูงกว่าอยู่บนสนามของเรา จั่วการ์ดตามจำนวน monster มังกรทรงกลมฟ้าบนสนามของเรา เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn ถ้าเรามี 3 ใบได้จั่ว3ใบ ต่อไปเวทมนต์กิจจาเตรียมพร้อมยุทธทำนาย เวทเซตความสามารถของ monster ทรงกลมฟ้าทุกใบไม่ถูกยกเลิก เทค2เมื่อ monster มังกรทรงกลมฟ้าเข้าสู่สนามของเรา ได้ heal 1 life จั่วการ์ด1ใบ เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn เราสามารถเซตการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ใบเท่านั้น เป็นการ์ดกันใบเทคและได้จั่วได้ heal turn ละ 1 ครั้ง ต่อไปเวทมนต์ Cross Intersect Cast Cost ถอด soul ของมังกรทรงกลมฟ้าหรือภาคีมังกรสายสัมพันธ์บนสนาม1ใบเคาน์เตอร์เลือกใช้ความสามารถ1อย่างจากด้านล่างนี้ เทคแรกทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน2ใบ เทค2ยกการ์ดไม่เกิน2ใบของคู่แข่งกลับขึ้นมือ เทค3 rest การ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน2ใบ เป็นเวทมนต์ดูโอโวอันใหม่ที่มี skill รุนแรงมาก ต่อไปเวทมนต์จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายฉุกเฉิน cast cost จ่าย1 gauge เคาน์เตอร์ call monster มังกรทรงกลมฟ้าจากช่อง drop 1ใบ โดยจ่าย call cost เราสามารถร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เอามาเล่นคู่กับใจรอนแมกนาช่วยในการป้องกัน หรือว่าจะ call cost ออกมาบุกโจมตีก็ได้ ต่อไปเวทมนต์จดหมายเวียนขึ้นทำนายสวรรค์เคาน์เตอร์เลือกใช้ความสามารถ1อย่างจาก2อย่าง เทคแรก ถ้าช่องซ้ายของเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ rest monster 1ใบบนสนามคู่แข่ง ถ้า rest ได้เรา heal 2 life เทค2ถ้าช่องขวาเรามี monster ทรงกลมฟ้า stand monster มังกรทรงกลมฟ้า1ใบบนสนามของเรา หาก stand ได้สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วย เป็นการ์ดเลือกว่าจะบุกหรือจะกันก็ได้ เดี๋ยวเราไปชม test decklist กันเลยครับ เข้าสู่ช่วง test decklist นะครับผม โดยเราจะจำลองการเล่นกันเลยนะฮะ มา เราจะจั่วการ์ด6ใบนะครับผมในนี้จั่ว6ชาร์จ2 gauge นะฮะ แล้วก็ปึ๊บเปิดมานะครับผม มือค่อนข้างโอเคเลยครับ แล้วก็ชาร์จ turn จั่วนะครับผม แล้วก็ charge and draw ตามปกติครับผม ในช่วง turn แรกนะครับผมที่ได้เริ่มก่อนนะครับผม จะมี 2 ตัวให้เลือกเล่นนะครับ จะเป็นอิเลเซ่นะครับผมกับคอสล่างนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวอันนี้ไปชาร์จก่อนนะฮะ ยังไม่ได้ใช้นะครับ ชาร์จจั่วนะครับผม โอเค แล้วเราก็ติดตั้งเวทเซตครับผม เติมพลังยุทธทำนาย แล้วก็2 gauge นะครับผม ปึ๊บ 1ใบ top deck เข้า soul นะฮะ แล้วก็เทคของเวทเซตครับผม เห็นทรงกลมฟ้าเข้ามานะฮะ เข้าสู่สนาม turn ละ1ครั้งจั่ว1นะฮะ heal 1เป็น11นะฮะ แล้วเราก็1เลือดครับผม เหลือ10เท่าเดิม ลงมาเปิดสีครับผม อันนี้เป็นใบเพิ่ม gauge นะครับผมที่ดี1ใบเลยนะฮะ แล้วก็หยิบไม่เกิน2ใบนะครับผม ก็หยิบแค่2ใบนะฮะ ที่ติดทรงกลมฟ้าที่เป็น monster หรือ item นะฮะ ปึ๊บ ขึ้นมือ อันนี้ลงหลุม แล้วก็ใช้นี่ครับผม item ครับ จ่าย1 gauge อันใหม่ครับผม จ่าย1เลือดด้วยนะครับเหลือ9นะฮะ แล้วก็เอาหลุมทรงกลมฟ้าไม่เกิน2ใบครับผม ตรงนี้นะฮะ2ใบเข้า soul เป็น item ที่เคลือบบอร์ดนะครับผม ให้ monster ไม่โดนยิงไม่โดนยกนะครับผม เก่งมากๆนะฮะ แล้วก็ลงครับบิเลดี้ครับผม เป็นตัวกัน rest นะครับผม แล้วลงมาขุดไซส์2ได้ครับผม เราก็เลือกว่าขุดใครครับผม ก็อันนี้เป็นร่างเดียวกันนะครับผม อันนี้เป็นแบบ SP นะฮะ ก็ขึ้นมือนะครับผม แล้วเราก็ร่ายครับผม เติมพลังยุทธทำนายครับผม ชาร์จ2 gauge นะฮะ แล้วก็ heal 1นะครับผม ร่ายได้เมื่อมีมังกรทรงกลมฟ้า2ใบและ item นะครับ แล้วก็จั่ว2ใบครับผม จั่วนะฮะ แล้วก็ลงครับเฟสครับผม buddy call ฮะ 11 แล้วก็ชาร์จ2 gauge ครับ ลงมา ลงช่องซ้ายมีเพื่อนชาร์จ2จั่ว1นะฮะ แล้วก็ ลงเฟสอีกทีครับผม ปั่นไปนะฮะชาร์จ2จั่ว1นะฮะปึ๊บ โอเคแล้วเราก็ได้เลยครับ ใบจั่วนะครับผม ใบ control นะฮะจั่วตาม monster บนกระดานนะครับผมแต่ล่าได้ต้องมีไซส์2สูงกว่าดั้งเดิมนะครับผมก็จะได้จั่ว3นะฮะ1 2 3แล้วก็ไล่ครับใบเคลือบ ไม่โดนยิงไม่โดนยกบวก 3,000 นะฮะ monster ทุกตัวอันนี้ก็เป็นใบสำคัญนะครับผมช่วยในการบวกพลังนะแล้วก็จั่วการ์ด1ใบครับผมแล้วก็มาแล้วครับผมในช่วงป้องกันนะครับผมจะแนะนำเป็นคนนี้นะฮะ2 gauge ครับผมใจร้อนแมกนานะฮะเอาหลุม2ใบครับที่เป็นสโคมฟ้านะครับเข้า soul นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นใบลากเป้าการโจมตีนะครับผม ก็ turn แรกนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วเข้าสู่ Battle Phase นะครับผมแล้วก็ใช้เฟสนะฮะที่อยู่ในหลุมพยายามทำเฟสให้อยู่ในหลุมให้ได้2ใบนะครับผม แล้วก็ชาร์จจั่วนะครับผมแต่ว่าคนที่ตีจะไม่ใช่เฟสนะผมจะเป็นเคาน์เตอร์คูเป้นะฮะแล้วก็ตีครับผมเมื่อตีถ้าบอร์ด3นะผมชาร์จ life จั่วนะครับผมก็เป็น12นะฮะแล้วก็จั่วการ์ด1ใบนะครับผมแล้วก็ ในช่วง Final Phase ครับเราขึ้นมือนะฮะแล้วก็ใบไซส์3นี้ผมจะเป็นใบ ลดไซส์นะครับผมถ้ามีไซส์2นะครับแล้วก็พอเข้า Attack Phase อีกฝ่ายครับผมเราก็ call เฟสกลับมาผมใช้เฟสก่อนครับ เข้าสู่ช่องซ้ายชาร์จ2จั่ว1ครับแล้วก็เทคเวสเซครับผม ฮิวจั่วนะครับผม อันนี้มือผมก็จะแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วเราก็จะมีใบป้องกันนะครับผมเป็นใบนี้นะฮะเป็นใบจับเลสนะครับผม แล้วก็มีคนนี้นะครับลากเป้าแล้วมี counter attack ด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะมีความแตกต่างหนึ่งอย่างนะครับผมถ้าสมมติว่า ถ้าใช้ใบนี้ก็จะมีมือมี gauge เยอะหน่อยนะครับแต่ถ้า ในช่วงแรกนะผมถ้าเราใช้เป็นร่างนี้ครับผมร่างใหม่นะครับอันนี้ก็จะบวก 10,000 นะครับเป็น defense 15,000 นะครับผมก็จะ defense หนักมากขึ้นอีกฝ่ายก็ตียากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี้แจกให้ไม่โดนยิงไม่โดนยกด้วยนะฮะ แล้วพอเข้าสู่ turn ขาบุกของเรานะครับผมเราก็เข้า turn จั่วนะฮะ ก็ charge and draw นะครับผมเราจะไม่จั่วเยอะมากนะฮะ ปึ๊บ charge and draw เสร็จปึ๊บเราก็ต้องดู deck นะผม deck นี้ค่อนข้างไปเร็วมากๆนะครับผมใครใส่เกิน50ใบก็ได้นะครับ เราก็เป็นนี่ครับผมลงล่างนี้เลยฮะ3 gauge นะฮะคอร์สฟาเนส top deck 2ใบนะครับเข้า soul อย่างนี้นะฮะ แล้วก็นะฮะเทคเวสเซนนะครับผมฮิว1จั่ว1นะครับผม โอเคแล้วคราวนี้นะครับเราก็จะบุกกันเลยครับผม ก็ ตอนนี้นะฮะ คอร์สฟาเนสนะครับผมแจกให้ทั้งกระดานบวกหมื่นบวกคีนะฮะถ้ามีกระดาน4ใบนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับจะตีถึง 17,000 นะฮะ3คีอันนี้ก็3คีอันนี้ก็3คีนะผมแล้วก็มีตัวเองบวกคีนะฮะก็จะเป็น4คีนะผม double attack double attack double attack นะผม6 wave 7 wave นะครับผม แล้วก็ตีนะครับ1 wave 2 wave 3 wave 4 wave 5 wave 6 wave แล้วก็ wave ที่7นะครับผมแล้วก็เราต้องใช้นี่ก่อนนะครับคูเป้นะฮะ ตีครับเป็น wave ที่ 8 แล้วก็เมื่อตี charge life จั่วนะครับผม 15 นะฮะ แล้วก็ใช้ skill ครับ ทิ้งมือ1ครับของคอร์สครับ ลุกทุกใบนะฮะผม 8 wave แล้วนะครับ เป็น 9 wave นะฮะ เมื่อตี charge life จั่วนะครับ แล้วก็ 10 wave 11 wave 12 wave นะฮะ แล้วก็ใบเวทมนต์นะผมเนี่ยที่เป็นใบป้องกันผมจับลุกได้นะผมวันนี้ก็ลุกแค่ monster นะครับ แล้วก็ตีต่อครับผม ก็จะหลาย wave มากๆนะครับผม แล้วก็ deck นี้สามารถใส่ลอตโวได้นะครับผม พอเข้า Final Phase ก็เด้งขึ้นมือนะฮะ แล้วก็ใบกันนะผมใน turn ถัดไปก็จะเป็นใบนี้นะผมก็จะเป็นเน้นว่าลากเป้า แล้วก็ใช้เวทใบใหม่นะครับ Cross Intersect นะครับผม ออก soul การ์ด1ใบนะครับผม เลือกว่าจะทำลายการ์ดอีกฝ่าย2ใบ หรือยกการ์ดอีกฝ่าย2ใบขึ้นมือก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ต่อด้วย sideboard ครับผม ใบแรกครับ V Equation นะครับผมจ่าย2 gauge พลังชีวิต1หน่วยนะครับผม เป็นเคาน์เตอร์นะครับ stand มังกรทรงกลมฟ้าทุกใบบนสนามของเรานะครับผม ถ้า stand 3ใบได้มากกว่านะผม ได้จั่วการ์ด1ใบครับผม เราร่ายการ์ดใบนี้ได้1ครั้ง1 turn นะครับผม เป็นใบช่วยจับลุกเพื่อนขึ้นมาโจมตี1รอบนะฮะ ต่อไปจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายป้องกันครับผม ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเรามีมังกรทรงกลมฟ้า2ใบหรือมากกว่าครับผม เคาน์เตอร์จนจบ turn นี้การ์ดทุกใบบนสนาม power -5,000 defense -5,000 -1 ขีดนะครับผม เอามาเล่น combo กับคอร์สร่างใหม่นะครับ ที่บวก defense ถึง 10,000 นะครับผม ใบนี้จะเป็นใบคู่กันเลยนะฮะ ต่อด้วยเวทนะครับ Celeste Association ครับผม cast cost จากพลังชีวิต 1 หน่วย เคาน์เตอร์เลือกใช้ 1 อย่างจาก 2 อย่างครับผม เทคแรก call monster ทรงกลมฟ้าจากบนมือ 1 ใบโดยจ่าย call cost เทค2นำ monster 1 ใบบนสนามกลับขึ้นมือนะครับผม ก็เลือกใช้นะครับว่าจะบุกโจมตีหรือยกอีกฝ่ายได้นะครับผม แล้วก็ ต่อไปจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายหยุดนิ่งครับผม เป็นการ์ดเวทมนต์นะฮะป้องกันนะครับ cast cost จ่าย1 gauge ร่ายใน turn คู่แข่ง แล้วก็เคาน์เตอร์เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบ rest การ์ดใบนั้นจนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกห้ามลุกนะครับผม เป็นการ์ดจับ rest ห้ามลุกนะครับผม ตัวไหนตี wave เยอะๆนะฮะใบนี้ช่วยได้นะครับ ต่อด้วยใบสุดท้ายครับผม จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายฉุกเฉินครับผม เป็น cast cost จ่าย1 gauge นะครับผมเคาน์เตอร์ call monster มังกรทรงกลมฟ้าจากช่อง drop 1ใบ โดยจ่าย call cost เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราโดนเคลียร์ช่องกลางใบนี้ก็ช่วยได้นะครับผม หรือว่าเราอยากจะเพิ่ม wave ใบนี้ก็ช่วยได้นะครับผม ลองจัดกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม YouTube Kidzncardz Channel หรือ Facebook ไทย Buddyfight จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ใครอยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ได้เลยครับ อ่านทุกคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ